สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ พอดีฝนตกครับ ก็เลยได้โอกาส มาหาส่องอึ่ง โอ้ยเห็นแล้วครับตัวหนึ่ง อยู่บนไฟนะครับ แล้วยังเข้าไปเบิ่ง มันจิแม่นบ่ นี่ครับ มันอยู่ในดินพี่น้อง ตัวมัน อยู่ในดิน <coughs> เราลองงัดมันขึ้นมาครับ นี่ แบบนี้ก็เอิ้นอึ่งยางพี่น้อง ไปได้แล้วล่ะ นี่ครับ ไปแล้ว อึ่งยางครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตย่างหาตอนครับ เห็นแล้วครับพี่น้องเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว นี่ นี่ครับ นี่ตัวมัน เห็นตามอยู่นี่ นี่ครับนี่ มันหลบอยู่ใต้ใบไม้ อืม ตัวใหญ่อยู่ครับ อู้ มือซับ ขออนุญาตส่องหาต่อกันด้วยครับ พออีกแล้วครับพี่น้อง พออีกตัวหนึงแล้วครับ นี่มันหลีเขาอยู่ครับ เห็นแต่ตามันเหลียกหมอกกอกอยู่ นี่ตัวมัน มันหมุนอยู่นี่นะครับ เราต้องเอาไฟส่องหาตามัน
ถ่ายคลิปสิ
อืม
นี่นี่
มีมีมี
กำลังบนหินว่า
ผ้าหนุนพ่ออีกตัวหนึ่งแล้วครับอยู่ในอยู่ในหลุม
เดี๋ยวลงไป
นี่ครับอยู่ในหูเลย นี่
ถอยหลังลงไป
นี่อยู่ในหูเลย นี่พี่น้องอีวันนิ้วนี่ นี่วันนิ้วนี่ครับ เขาต้องงัดดิน งัดมันออกมานี่ เห็นไหมครับพี่น้อง สองตัว ใส่ถุงใส่ถุง นี่ เอ๊ะ พันคือพอดีแท้พี่น้อง ใช่ เอิงมึง นี่นะ นี่หนึ่งตัว
พูดรู้โลกกอไผ่พุ่นหลาย รู้โลกกอไผ่
เอออึ่งเผาตัวนี้ทิศ
นั่นแล้ว
สองตัวพุ่นตัวนี้ อ๋อถ้าฝนตกนี่ห่วงเด้นี่
มีอย่างไรวะ นั่นตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่งพ่อ นั่นตัวหนึ่งเห็นไหม นะ
มีตัวใหญ่ ดี สองตัวเลยอยู่ สองตัวเลยพี่น้องเอ้ย ตัวได้ก่อนดีเฮา อึ่งเผาตัวหนึ่งอึ่งยางตัวหนึ่ง นี่อึ่งเผาพี่น้อง
อึ้งเผาให้วะ
นี่นี่
พยายามเบิ่งอึ้งเผา
นี่อึ่งเผาพี่น้อง อันนี้จะเป็นตัวผู้ครับ ไม่ต้องสังเกตยังยากเลย
ที่มันที่มันล่องล่องของบนพ่อ
อันนี้อึ่งยางครับที่ว่าสองตัวมันนึงนี่
ล่องอยู่ข้างบน เออเวลาผมลงไปที่แรก
นี่
ตรงนั้นได้หลายตัวเมื่อกี้อันจุ่มย่อย
นี่ นี่อึ่งยางครับอย่าว่าคือกันครับนี่
อึ้งเผาอึ้งกระโดน
อึ่งเผาหรืออึ่งกระโดน ส่วนอึ่งอ่างกับที่ไล่แตกต่างกันอีก
คืออ่างอยู่บ้านเขาเอิ้นลืมดิ
แมน บ้านเราเอื้นหลึง ขออนุญาตยังหาต่อก่อนครับ เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว ป้า ส้มคือตัวหน่อยเทศตัว หืมบ่หน่อย ตัวเล็กตัวใหญ่นี่พี่น้องตัวมัน นี่ นี่ มันจะมีสามลายครับพี่น้อง ถ้าเป็นอึ่งอ่างหรือลึงนี่มันจะมีสองลาย นั่นอีกตัวนึงครับ ตัวนึงครับ นี่ มันหมุนปลาอยู่ครับมันบัง พุ่มไม้ใบบัง นี่เปิดออกมาแล้วครับ นี่ตัวมัน จับมันเลย อู้นตัวหนึ่งครับพี่น้อง อยู่ไกลเลย เดินครับเดิน นี่ ไฟลุกก่อนนี่ครับตัวมัน มีแต่ไข่ๆครับ แมนโมพี่น้องตัวหนึ่ง อยู่ทั้งต่ออยู่ข้างครับ แมนแมนแมนพี่น้องนี่อยู่ทั้งต่ออยู่ข้าง นี่ตัวมัน มันจีหนีเขาแล้ว นี่ หนึ่งตัว จับมัน สำรวจถุง เออหมอกมันแห้ง ห้อยมันจีบองหัวครับ เราต้องสำรวจถุงดีๆครับ ถุงไม่ดี อาจจะไม่มีมันโอ้ย เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว อยู่ไกลเติบ ไปต่อไปต่อพี่น้อง อืม ที่แรกมันบ่เห็น นี่พี่น้อง อู้ตัวนี้อ้วนตัวนี้อ้วนคักนี่ นั่นนั่นนั่น อันนี้ อืมตัวมันประทับใจดี ใช่ โอ้เห็นแล้ว นั่นตัวเดียวกันบ่ล่ะ อึ่งเผาบ่ตัวนี้ อึ่งยางครับอึ่งยางอึ่งยาง นี่อึ่งยาง มีตัวใหญ่ หมอกแห้งๆครับพี่น้อง มันหัวก็ มันหัวก็ออกพ่น ใบยูคา โอ้ยสั่นพี่น้องมือสั่น เดี๋ยวขออนุญาตส่องหาอีกจะเข้ากันครับ เห็นแล้วครับพี่น้องโอ้อยู่เทิงต่ออยู่ข้างครับ ไปเฮ้า ละมัน ตัวมันครับพี่น้อง หลีอยู่เทิงต่อครับ เห็นบ่นี่ จับฟับ ตัวนี้ไข่เหลี่ยมทองครับนี่ ขออนุญาตใส่ถุงจะข้าวกันครับ ตำรวจประชากรกันครับในถุง ได้พ่อ อยู่พ่อกินบ่ นี่ครับ ก็ได้กินนี่หรอกครับพี่น้องคันหา นอนอยู่บ้านก็ว่าได้กินนะครับ นั่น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  อีกตัวนึงพี่น้องอีกตัวนึง ไม่ไม่บังอยู่ครับ ไม่ไม่บังอยู่ครับ นี่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ใส่ละ โอ้นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ นั่งให้คอหมออยู่นี่ นี่ ม่วนครับพี่น้องม่วนครับนี่ขนาดฝน ตกแต่ยามมื้อเช้าเด้ครับนี่ แม่นฝนตกสีค่ำๆแรงๆจังหน่อยมันจะม่วนกว่านี้ครับ บ่ได้เตรียมตัวยังมาเลยครับเบิ่งแต่สภาพครับ <laughs> เกือบแตะครับเกือบแตะ กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นมาครับโอ้คุณครับ สองตัวเลยครับบัดนี้ สองตัวเลย สองตัวเลยครับที่นี่สองตัวเลย อีกตัวนึงไม่ใช่เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้อึ่งเผาครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งคือซื้อนี่แหละพี่น้อง นี่นี่นี่อึ่งเผาอีกแล้วครับอึ่งเผาสองตัวเลยครับพี่น้อง นี่ แต่ว่าถ้าหุ่นแบบนี้มันจะเป็นตัวผู้ครับ ถ้าตัวเมียนี่มันจะตัวใหญ่ ขออนุญาตใส่ถุงมัด อึ่งเผาแพ็คคู่ครับอึ่งเผาแพ็คคู่ ลองหาอีกก่อนครับ โอ้ย หมอกขึ้นมานาเถอะเนาะ ตาฟังเลยพี่น้อง เนียนบ่เนาะ ไม่มั่นใจเราไม่ไปครับ เราต้องดูให้มั่นใจ
มองไปไกลๆมองมองมองใกล้ๆมองเห็นเลย ตา
ตาผ้า
ไอ้มันอื่นก็โดนเลย
เอาก็ก็บอกอึ่งกระโดนแถวนี่ ไหนดู ไหนดูที เอาไปเลยพ่อ เอาไปเลยนี่
เจ้า ดีนะ จับไปจับมาเอาโดนเลย
ไหนดูในถุง นี่เบิ่งในถุงพอครับนี่
โอ้
โอ้ เป็นไทยแล้วครับนี่เป็นไทยแล้ว นี่เผลอแป๊บเดียวครับ แบบนี้เขาเรียกโจรป่ามีปืน ของผมยังเบาวิวอยู่เลยพี่น้อง หาต่อไปครับ ไม่ท้อไม่ถอย เดินหาต่อไปครับเดินหาต่อไป ยังวนอยู่แต่ขี่เก้านี่แหละครับ ขออนุญาตยางหาจะเข้าด้วยครับพี่น้อง ผลประกอบการครับคืนนี้
ก็สวนก็ตรงหลังวัด ขึ้นกับมอไซค์ เหมือนมอไซค์มันเนี่ยแต่ว่า